เปลี่ยนลุคทั้งทีต้องมีเรฟ และนี่ก็คือปากนัดก่อนที่จะทำโปรแกรมฟิลเลอร์ปาก จะเห็นว่าปัญหาของนัดเนี่ยก็คือปากค่อนข้างบางมาก แต่ว่าก็ไม่เคยคิดที่จะทำเลยนะ แต่ลองถ่ายรูปแล้วใส่ฟิลเตอร์ปากอิ่มๆ สรุปว่าชอบมาก เลยตั้งใจว่าจะเปลี่ยนลุคเลยแล้วกัน ทีนี้ก็จริงจังกับการหาเรฟทรงปากที่ถูกใจเตรียมไว้เพียบ เพื่อมาปรึกษาที่คลินิกว่าแบบไหนถึงจะเข้ากับเรามากที่สุด ประสบการณ์ครั้งแรกเนี่ยประทับใจแบบสุดๆ เคยคิดว่าต้องเจ็บแน่ๆเลยแต่ว่าผิดคาดค่ะทุกคน เพราะว่าคุณหมอเนี่ยทำถึงแล้วก็ไม่เจ็บเลย แต่ว่าเล็บที่หามาเนี่ยสรุปก็คือไม่ได้ใช้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูผลลัพธ์ของนัดที่คุณหมอแนะนำให้กันเลยนะคะ ทุกคนคือมุมปากยกรูปปากอวบอิ่ม ดูมีสุขภาพดีขึ้นด้วยอ่ะ ต้องขอบคุณคุณหมอที่แนะนำทรงที่ใช้รับกับรูปหน้าของนัดมาก ใครที่อยากเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์แบบนัดเนี่ยหาเล็บแล้วก็เข้ามาปรึกษาคลินิกได้เลยนะคะ